สวัสดีครับ มาเจอช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ ปะ ว่าไปดูน้ำหลังบ้านมันไหลไหมครับ ก็เดี๋ยววันนี้ช่างตี๋ก็ลงคลิปให้พี่ๆ ได้ดูกันนะครับ ปะ ฮะ ไม่รู้ ปะ มาไปดูด้านบนนี้มันไหลไหม นี่ครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับพี่น้อง นี่ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ช่างตี๋ก็เอาลงคลิป YouTube นะครับ ก็ทุกคนถามว่าทำไมถึงช่างตี๋ถึงทำหน้านี้ อ๋อ ทุกคนก็ได้เห็นวิวสวยไง โอเคนะครับ